เรือมพุดมาเยอะเลย
เอ้ยคือ
ไปทัก ไปทักเชื่อ
พวกยืน
จุ้ยทักเชื่อจุ้ย
นี่พวกลั่นนี่นี่พวก
นี่
นี่
มุกนี่
อมคุย
ให้พวกลายให้พุดมาเยอะ คือต้นไม้ลำยาน
อ่อนสดคุณต้นไม้มันยาก คำคมไม่เอามือ
ได้นูตัวหนึ่งแล้วทุกคนนี่ มัน โอ้เอากลับทักทายสบายดีได้อพ่อแม่พี่น้อง กำลังจะไปโฮเนี่ยได้นูตัวหนึ่งแล้วทีมงานเราจับได้ ไอบีจับได้พุ่น กำลังไปกำลังไป หลังฝนตก สิบโมงแล้วเดี๋ยวนี้ พุ่นเด็กหน่วยไปไล่ในวันนี้ ไปโฮหมูป่าพุ่นกินข้าวโพดทางพุ่น เขาไป ฝนตกไปบ่ได้ ฝนเขาหยุดตก นะตกอีกฝนนะโอ้ บ่ได้โหแล้วมันเนี่ย ฝนตกอีกแล้ว แซกๆอีกแล้ว หอยตีนหมูป่าทุกคน ไปเมื่อวานนี้ นี่ มาไหม คืนนี้ ข้ามทางคืนนี้เลย ไปเมื่อวานนี้มา ตัวใหญ่ ตบกระหลงนึง ไป จ้าจ้าจ้า ไปบอกทีมงานนะเพื่อน รายงานให้นภานไปเบิ้ง คือซีเมนเมื่อวานนี่แหละมันไปนะ ฝนตกจะในบ่ฮู้ว่ามันไหมแล้วมันก็
เรื่องตัวมูแล้วไม่ต้อง
ครับ
ไปดูตรงนี้นะทุกคน
เห็นหอยตีนหมูปลาแล้วเดี๋ยวนี้ ฝนตกอีกแล้ว นี่ทีมงานโฮมาฮอดนี่ละ บ่มีแต่กันนี่นะ คือสิบ่มีแหละ วันนี้ ทีมงานโนมาฮอดนี่ละ บ่มีบ่มีวันนี้ อ้าวหยุ่งนี่ก็
สามโอ้ยน้องอับเรือมั้ย
น้ำ
Chui.
เรือมันพุดมาเยอะเลย
เอ้ยคือ
Ui, bé thật chưa? Bé thật chưa? Chui, chui, chui.
มีพวกลั่นเนี่ยนี่พวกพวก
อี
Đi.
เย็นนี่
ให้พกลายให้พุดมาเยอะ
Ôm khối.
เอ้ย
Chui ấy, một chớm.
พุดนะ
เอ้ย
Lâm thực. Đi hành lúc có chui. Đi ta chơi cái tua.
มีดก็
Này, cô chớm.
มีดเยอะ
Nó mới chui này. Thì muối.
มีด
นี่มีดโก้พี่นี่โก้ตัวพี่นี่
มีดมีดตัด อืม
Mưa rồi thế. Con rồi nè. Con u nè.
อืม
Ngạ nè. Hả?
ห้ามเสื่องไอ้นี่
กีกีกี
มันปล่อยนักขาดนักเรียนจะนับถือว่าลวง
อืมมวยโอ้
เออปัดนี่ปัดตี
คำมี กีลิมวย
กี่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 คิดตัวกี้
นี่อ่ะแล้วขึ้นนะโยม
สี่ป่ะ
คือขึ้นตรงไหนตี
โอ้ ที่เราปิดม้าม
นี่ตัวนี้จะช่วยก็โล
ห้าม ที่โอ้กีกีกีโบนันจะมอง
นี่ตัว นี่
มวย มวย
มีลายแจ้
ห้ามตัวไหน ว่าอยากพูดถึงตะกัดโป๊กแหละ เอ๊ะจ้าหมอ
คือต้นไม้ลำยาน
อ่อนสดขึ้นต้นไม้มันยาน คำคมไม่เอามือ ยานเปลือมเลย ยานเปลือม
จะถัก เห็ด อีกแล้ว มีถากลายเพิ่นวะ พวกวงยาระ
Ngọc lắm đó.
น่ะพวกแกจุ้ย
À, hết bỏ mày chui mày giả. Ngập chân khứ là hành rượu mà đi này. Chắc mù không mẹ luôn.
ตอนแรกยอเรียงเนี่ยแล้วเปลือม
Đó, để con đi nước cho cháu con. Đi giờ riêng mơ sợ.
โอ้ยอเรียงโง่เก่งนะ เปลือมบุบ
Khi nào lo mà không? Lẹ lẹ.
มีทากลายเลย
Lo em.
ปลาตัวนี้นะโอ้ไม่ได้ กลับมาได้แล้วทุกคน ฝนตกอีกแล้ว น้ำเอ็มเลย ต้นนองๆแน่ ถากลายพดโอ้ไม่ได้อย่างเนี้ย
Anh phong là
จะรอเอา
อันนี้ได้จังหลังเด้อน่ะน่ะน่ะ
เนาะถากอ่ะผมลายนี้ลงนี้อ่าล่ะ อี ตามมืดนี่จีนี่นี่ หมดเรียก
เออชาเลยเมื่อน้อง
กันมันดอกกัน การจะมันนอกไอ้หมดโลอื้อ
พานนี่นี้พานนี่นี้พานนี่นี้
เอ้ยแต่ชิบเราคุยนี่เน่
นี่มือรอบพอกันไหนมือหลายแต่อันนะพอกันเลย
บ่ได้ปลาเนี่ย
นี่นี่เล่มหน้า